สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะสำหรับคลิปที่แล้วป้านิตได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยในอเมริกาค่ะคลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงวัยในอเมริกาต่อจากคลิปก่อนค่ะ เพื่อนๆก็จะได้รู้ความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของชาวอเมริกัน ในขณะที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้สูงวัย ผู้สูงวัยของชาวอเมริกันหลายๆคนถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ nursing home เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้จักกับ nursing home ด้วยชาวอเมริกันสูงวัย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเขาต้องไปอยู่ที่บ้านพักคนชราหรือ nursing home นั่นเอง ถ้าหากว่าลูกๆของเขาไม่สามารถที่จะดูแลได้ อย่างเช่นคนที่ลูกๆอยู่ต่างรัฐ อยู่ต่างเมืองไกลๆ หรือคนที่ลูกๆเขาไม่สนใจ เขามีรายได้ เขาก็จะไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะเพื่อนๆ การที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราได้นั้นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างเช่นบำนาญในการเกษียณอายุนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเขาจะไปพักอยู่ที่ nursing home หรือบ้านพักคนชรา หรือพักอยู่ที่บ้านของตัวเอง หรืออพาร์ตเมนต์ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ นั่นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องมีรายจ่าย ตั้งแต่ชั่วโมงละ ห้าสิบ เหรียญถึงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียวนะคะ การที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราได้นั้นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างเช่นบำนาญในการเกษียณอายุนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าผู้สูงวัยของชาวอเมริกัน เขาไม่สมัครใจที่จะไปอยู่ nursing home เขาก็สามารถที่จะอยู่ที่บ้านของตัวเองได้ แล้ว ก็สามารถที่จะจ้างนางพยาบาลจาก Nursing Home มาดูแลที่บ้านได้เช่นเดียวกันกับเพื่อนๆ ไม่ว่าเขาจะไปพักอยู่ที่ Nursing Home หรือบ้านพักคนชรา หรือพักอยู่ที่บ้านของตัวเอง หรืออพาร์ตเมนต์ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ นั่นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องมีรายจ่าย ตั้งแต่ชั่วโมงละ ห้าสิบ เหรียญถึงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียวนะคะ ในจำนวนนี้ ห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนี่ ก็คือ ไม่ได้รวมค่าอาหารนะคะเพื่อนๆ เป็นค่าดูแล ทั่วไปก่อนนะคะ นั่นก็คืออาหารนั้นจะอีกส่วนหนึ่งค่ะ หรือมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐ ขึ้นอยู่กับแต่ละเมืองด้วยนะคะ ถ้า ผู้สูงวัยชาวอเมริกันจะไปพักที่ Nursing Home เขาก็ มีเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนที่ไปพักใน Nursing Home ด้วยกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมีพยาบาล ก็คือ อาจะมี พยาบาลนะคะ คอยดูแล แต่คำว่า Nursing Home มันไม่ได้หมายความว่า มันจะ เลิศหรูดูดี ทุก Nursing Home เพราะก็มีลูกๆหลานๆหลายคนพยายามที่จะ ไปนำผู้สูงวัยของตัวเองกลับไปพักที่บ้าน แต่บางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ Nursing Home ก็ไม่อนุญาตค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดการฟ้องร้องกันได้นะคะ เพราะทุกอย่างที่นี่ มีกฎหมายควบคุม แล้วถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ ผู้สูงวัยสมัครใจจะพักอยู่ที่บ้านของตัวเอง โดยที่ ลูกๆหลานๆไม่ได้อยู่ด้วย เขาก็สมัครใจที่จะ หา นางพยาบาลจาก Nursing Home มาดูที่มาดูแลที่บ้านนะคะ รวมทั้งการ อาบน้ำรวมทั้งการหาอาหารให้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าชีวิต ผู้สูงวัยของชาวอเมริกันเนี่ยน่าจะ perfect ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะแต่มันยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ เขาเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้เลย ก็คือในสมัยที่ยังหนุ่มยังสาวเขาไม่เขาไม่ได้เสียภาษีนะคะ ตรงนี้ก็ จะมีรายได้จากรัฐบาลไม่กี่ร้อยเหรียญค่ะ ส่วนรายได้ค่าใช้จ่ายทั้งหลายนั้น มันไม่ได้เหมือนกันทุกรัฐนะคะ แต่ละรัฐเขาจะมี ความแตกต่าง กันออกไป สรุปก็คือคุณภาพชีวิตของ ผู้สูงวัยชาวอเมริกันนั้นจะต้องขึ้นอยู่กับ รายได้ขึ้นอยู่กับเบี้ยบำนาญของตัวเองค่ะเพื่อนๆ และขึ้นอยู่กับ ลูกๆหลานๆ จะดูแลหรือเปล่า เพราะ ผู้สูงวัยหลายๆคนอยู่บ้านโดยลำพังแบบโดดเดี่ยว ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะมีรายได้มีบำนาญเป็นของตัวเองก็จริง แต่ว่าเขาสมัครใจอยู่ที่บ้าน เขาก็จะต้องอยู่กับความเงียบเหงาค่ะ ดังนั้นคุณภาพชีวิตของแต่ละคนมันก็ย่อมแตกต่างกันไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้รับฟังรับชมเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้สูงวัยใน อเมริกา หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ป้านิตฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อไปค่ะ และเพื่อนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับชมป้านิตฝาก กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม บาย